ในฟากฟ้ามีตะวันอันแรงกล้า ในนครามีกษัตริย์เป็นมิ่งขวัญ เป็นพลังแก่ราษฎรทั่วหน้ากัน ยามโศกสันพึ่งบุญบารมี พระวชิระเกล้าของชาวประชา สายพระเนตรทอดมาทุกถิ่นที่ ทั่วทั้งแคว้นแดนดินสิ้นปฐพี ทรงคลายคลี่ทุกร้อนผ่อนให้เย็น ขอพระองค์ทรงพระเจริญนาน ขอพระองค์เกษมสารประจักษ์เห็น ขอพระองค์เอมอุ่นบูรบำเพ็ญ ขอพระเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวินัย พันธุรักษ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ขับร้อง พุทธศักราช 2562